คุณผู้ฟังคะ ตอนนี้จากโรงงาน Lotus Crystal นะคะ ไล่เหมือนกับจะกลับกรุงเทพนะคะ ย้อนถนนมาเนี่ยขับรถย้อนมาอีกนิดเดียว ก็มาถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งในขณะนี้กำลังอยู่ในระยะเริ่มต้น เป็นโครงการในพระราชดำริค่ะ เพื่อส่งเสริมอาชีพให้แก่ผู้พิการ จะเห็นว่าข้างหลังดิฉันนี่นะคะ จะเต็มไปด้วยฝูงแพะ แล้วก็จริงๆแล้วมีม้าด้วยแต่ไม่ไม่ม้าจะอยู่ไกลๆนิดนึงนะคะ คุณเตยแพนภาพไปก็จะเห็นบ้านของบรรดาแพะนะคะ แพะอยู่บนโรงเรือนต่างๆเนี่ยเป็นศูนย์พัฒนาฝีมือและแรงงานคนพิการ กลุ่มครอบครัวเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะตามพระราชดำริ ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในระยะเริ่มต้น ถ้ามีโอกาสมาระยองก็แวะมาดูนะคะ แล้วก็กำลังรอการให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนจากผู้มีจิตศรัทธาทุกๆคนเลยค่ะ ที่อยากจะสนับสนุนให้คนพิการนั้นมีมีอาชีพ
แผนงานมีบันทึกการประชุม เอามีครับมีมีเขาเรียกอะไรแผนนี้ ในตรงนี้ต่อไปในอนาคตมันก็จะมีการปลูกผักปลอดสารพิษ
ค่ะ
นะฮะเลี้ยงปลา ก็ปลูกพืชสวนครัวทุกอย่างในนี้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในอนาคตที่เราคิดเราวางกันไว้ว่า ถ้าเราทำเป็นเหมือนอะไรบ้านพักหรือโฮมสเตย์ใช่ไหมคือเขาจะให้เราจัดอาหารให้เขา หรือว่าเขาจะมาตกปลาตกเบ็ดในนี้ ชั่งตามกิโล ทำแบบว่าอยู่กับบ้านเลยอย่างนั้นน่ะ
ว่าไปเลย แล้วแล้วเห็นมีไก่งวงด้วย
มีครับตัวนี้กำลังอ่าหลวงเพิ่งส่งเข้ามา
ซึ่งไก่งวงนี่มันก็จะมีวัตถุประสงค์อย่างเดียวนะคะ เพื่อวันขอบคุณพระเจ้า
เออ
ใช่ครับ
ค่ะซึ่งก็ต้องระมัดระวังใช่ไหมคะว่าไม่ให้ไก่มันตัวโตเกินไป
ระวัง
ตัวมันจะใหญ่มาก
ส่วนมากเขาจะใช้น้ำหนักไม่เกินสามกิโล สามกิโล
อืม สามกิโลค่ะ
ครับพอดีสามโล
ประมาณสิบปอนด์
สิบปอนด์
ปอนด์
ครับ
ประมาณนั้น
เขาบอกเราเหมือนกัน
ถ้ามันแก่แก่นักก็เนื้อมันก็จะกินลำบาก
ใช่ ถ้าแก่นี่เราส่งร้านอาหารอีสานครับ
อื
มีอีสานมารับ
มอ๋อเดี๋ยวนี้อีสานรับไก่งวงแล้วเหรอคะ
ครับลาบลาบ
โอ้โ
เข้าอีสานดีกว่า
ไก่งวง
หลาบไก่งวง
ถูกหน่อย
ลาบไก่งวง
อ๋อ
แล้วเข้าอีสานเถอะถูกหน่อย
ใช่เลย แล้วไม่ทราบมีคน ที่เป็นแรงงานที่มาช่วยกัน
หมุนเวียน
เออฮะใคร
อยู่ตรงเนี้ย
อาทิตย์ละแปดคน
พัฒนา
อาทิตย์ละแปดคนดูแลเนื้อที่หนึ่งร้อยไร่เนี่ยนะคะ
ครับ ครับอาทิตย์ละแปดคน
ทำไมไม่ไปขอแรงงานจากเอ่อวิทยาลัยเกษตร
คือคือไม่ได้พี่คือเราจะเป็นการปลูกฝังแล้วก็เรียนรู้กับคนพิการที่เขาไม่รู้
อ๋อ เอาคนพิการมา
มาเรียนรู้ด้วยกัน
เออเออเออ
โหแล้วนี่เรามีสถานที่ให้คนพิการมาพักหรือยังคะ
ตอนนี้ยังไม่พร้อมครับ แต่ในอนาคตต้องมี
อีกหน่อยที่นี่คงจะเป็นแหล่งผลิตพวกอาหารที่มาจากนมแพะและผลิตผลที่มาจากแกะ แพะแกะต่างๆก็อาจจะมีพวกเครื่องถักทออะไรพวกนี้นะคะพวกฝ้ายพวกอะไรก็ว่าไปขนสัตว์ต่างๆซึ่งก็เป็นโครงการที่เริ่มจะมีมากขึ้นแล้วในบ้านเราเหมือนกันนะคะวันนี้ ไปไหนมาก็พามาดูในสถานที่ที่น่าสนใจเป็นเชิงอนุรักษ์อีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะแต่เป็นอนุรักษ์อาชีพให้กับคนพิการค่ะ ผู้ฟังคะ จุดสุดท้ายของการท่องเที่ยวชมสีสันตะวันออกมาเที่ยวระยองกันสองวันของเราชาว ร้อยจุดห้า เอฟ เอ็ม นะคะก็มาถึงที่มายองซึ่งเป็นโอท็อปศูนย์รวมผลิตภัณฑ์ของจังหวัดระยอง ซึ่งตอนนี้ก็อยู่มาถึงกันหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเที่ยวนะคะเดี๋ยวเราไปชมร้านรวงกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างที่เป็นผลิตภัณฑ์ของจังหวัดระยองกันค่ะ
ดอกไม้พี่โอ้โห เรือนเศรษฐี
อืม
ดอกไม้สวยจังเลย
ก็จะมีดอกไม้ประดิษฐ์
อืม
ผลิตภัณฑ์จากเครื่องหนังเครื่องหอมเสื้อผ้า
ผู้ชายมันไล่
เสื้อผ้าตเอาใหม่สิคะเมื่อกี้ again again
เอาไว้ไล่ผู้ชายค่ะ
อันนี้เอาไว้ไล่ผู้ชายนะคะไม่ได้ไล่ยุงค่ะ
อันนี้เอาไว้ไล่ผู้ชายนะคะ
เหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ
และ
ตะไคร้หอมนะคะ
และอันไหนเรียกผู้ชายคะ
เอ่อถ้าเรียกผู้ชายน่าจะเป็นประมาณแบบนี้นะคะลมควันเลยค่ะ
อ๋อ อารมณ์ควันเลยนะคะเนี่ยแน่ใจเหรอคะถ้าผู้ชายไม่ใช่หมู
โกรกไปเลย
ผู้ชายจะวิ่งเข้ามาเล่นแสงสีในนี้ค่ะ
อ๋อเหรอคะอืม
ให้มาหลงแสงสีค่ะ
<laughs>
ช่างคิด
อันนี้มันสนนราคาที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ลูกไม้หอมกฤษณา
เป็นเป็นกำยานที่ใหญ่มาก
กำยาง
กำยานยักษ์ และคุณผู้ฟังทางบ้านว่าถ้ามีโอกาสมาระยองเมื่อไหร่ก็อย่าลืมแวะเวียนมาที่นี่ถ้าหากพลาด ที่จะซื้อของติดไม้ติดมือเป็นของที่ระลึกจากระยอง รับรองได้ว่าที่มายองนี่นะคะมีของให้เลือกซื้อติดกลับไปได้ครบทุกอย่างตามใจปรารถนาเลยค่ะ